สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือ แต่ขอบอกว่าเป็นทฤษฎีบทเศษเหลือฉบับย่อนะครับ เป็นยังไงไปดูเลยนะครับทฤษฎีบทเศษเหลือฉบับย่อของครูมันบอกไว้ว่านะครับพหุนาม px นะครับพหุนาม px หารด้วย x ลบ c นะครับจะเหลือเศษ pc พหุนาม px หารด้วย x ลบ c จะเหลือเศษ pc นั่นหมายความว่าถ้าโจทย์กำหนดพหุนาม px มาให้นะครับนักเรียนต้องการหาเศษ ของการหารพหุนามด้วย x ลบ c ตัวนี้นะครับ ด้วยพหุนาม x ลบ c ตัวนี้นักเรียนสามารถทำได้โดยนะครับเอา c ตัวนี้ ไปแทนค่า x ได้เลยนะครับก็จะได้เศษเหลือจากการหารทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง จงหาเศษเหลือนะครับจากการหารพหุนามนะครับ px เท่ากับ x ยกกำลัง3ลบ 4x ยกกำลัง2บวก 3x บวก2นะครับพหุนามนี้หารด้วย x ลบ1นะครับทีนี้นักเรียนลองเทียบฟอร์ม จากทฤษฎีบทเศษเหลือก็จะเห็นว่านะครับพหุนาม px ที่โจทย์กำหนดก็คือพหุนามตัวนี้ถูกไหมครับส่วนตัวหารก็คือ x ลบ1ตัวนี้ใช่ไหมครับโดยตามทฤษฎีบทบอกว่านะครับ ตัวหารจะอยู่ในรูป x ลบ c ถูกไหม x ลบ c ดังนั้นถ้าเราเทียบฟอร์มของมันแล้วนะจะเห็นว่าไอ้ c ของเราเนี่ยมันก็คือเลข1ตัวนี้นั่นเองใช่ไหมครับก็คือเลข1ตัวนี้นั่นเองดังนั้นถ้าเราต้องการหาเศษเหลือจากการหารแสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือหา PC ถูกไหมครับตามทฤษฎีบท PC ซึ่ง c ของเราตอนนี้คือเลข1ถูกไหมดังนั้น PC ก็คือ P1 นั่นเองนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องหานะครับมาเริ่มทำกันเลยนะมาเริ่มทำกันเลยจากนะครับ จากโจทย์นะจากโจทย์พหุนาม px ตัวนี้ เดี๋ยวครูคัดลอกมาวางนะครับ จากโจทย์พหุนาม px ตัวนี้นะครับดังนั้นก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า pc ก็คือ p1 คือเอา1ไปแทนค่า x ใช่ไหมครับก็จะได้เป็น1ยกกำลัง3ลบ4คูณ1กำลัง2นะครับบวก3คูณ1แล้วก็บวก2ที่เหลือก็คิดเลขนะครับได้1ลบ4บวก3แล้วก็บวก2นะครับ1ลบ4ได้ลบ3ลบ3บวก3ได้0ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ2นะครับดังนั้นนะครับเศษเหลือจากการหารคืออะไรเศษเหลือจากการหารก็คือ2นั่นเอง โอเค